สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อก VanRysel RoadR500 ตัวนี้กันนะครับ หมวกกันน็อกที่คุ้มค่าคุ้มราคา สำหรับมือใหม่ไปถึงนักปั่นจริงจังเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมวกกันน็อกของ Decathlon นะครับ ซื้อมาได้ปีกว่าละ อันนี้จะมาลองรีวิวแบบบ้านๆให้ฟังครับ ส่วนของวัสดุก็จะเป็นโครงสร้างแบบ In-Mold ครับ ผสมพอลีคาร์บอเนต ด้านในก็จะเป็นโฟม EPS ค่อนข้างหนาพอสมควรเลยครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ความปลอดภัยผ่านมาตรฐานยุโรป EN 1078 ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร จุดเด่นของหมวกกันน็อกตัวนี้ก็ 1 คือเรื่องราคาครับ ราคาที่ซื้อตอนนั้นต่ำกว่า 900 ซึ่งราคาเต็มตอนนี้ อยู่ที่ 900 บาท บนหน้าเว็บไซต์นะครับ ส่วนหน้าร้านก็เห็นมีโปรโมชั่นบ่อยๆ ตอนนั้นที่ได้มาก็ถูกกว่า 900 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากได้หมวกคุณภาพ โดยไม่ต้องจ่ายเกินจำเป็นนะครับ จุดเด่นที่ 2 ก็คือระบายอากาศได้ดีครับ มีรูระบายอากาศมากถึง 16 รูด้วยกันครับ เหมาะสำหรับอากาศประเทศไทย
อันนี้อุณหภูมิค่อนข้างร้อน เริ่มร้อนละ แต่ ไอ้รูๆพวกนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ ตอนนี้ถ้าก้มนี่คือเย็นทั้งหัวเลย
จุดเด่นที่ 3 ก็ ใส่สบายมีจุดปรับด้านหลังให้ครับ หลวมแน่น และด้านหลังนี่ก็มีที่ใส่ไฟท้ายครับ สามารถนำไฟท้ายมาติดกับหมวกกันน็อกได้เลย นี่เป็นตัวอย่างในการใช้งานปั่นบนถนนนะครับ บังเอิญไปเจอการปั่นเป็นกรุ๊ปพอดีก็เลยขอแปะเข้าไปด้วย
เอาขอแปะ ไปด้วยนะครับ
จะเห็นว่ามีบางคนที่ใช้หมวกกันน็อกตัวนี้อยู่นะครับ หมวกตัวนี้สามารถนำไปปั่นเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องเขิน ส่วนจุดด้อยของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องน้ำหนัก ตามสเปคที่ได้มาน้ำหนักก็ประมาณ 300 กรัมบวกลบ
มันดูเหมือนจะหนักกว่าหลายๆแบรนด์อื่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น กำลังพอดีเลย
หลังจากที่ใช้งานมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยคอนะครับ ก็รู้สึกว่าใส่สบายด้วย ก็ยังโอเค ถือว่าโอเคครับ อีกข้อหนึ่งไม่รู้จะว่าเป็นจุดด้อยไหม แต่เป็นเรื่องดีไซน์ หมวกกันน็อกตัวนี้ก็จะมีความเหลี่ยมๆนิดหนึ่ง บางคนไม่ชอบเหลี่ยมๆ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบความมีความเหลี่ยมอะไรแบบนี้เท่าไหร่ แต่ก็โอเคมันคุ้มค่าคุ้มราคา มือใหม่หัดปั่นก็ ถือว่าใช้ได้ แล้วแต่คนชอบเลยในเรื่องดีไซน์ครับ ส่วนตัวแล้วเฉยๆ
ใส่ตรงนี้ไม่ได้ แต่พอใส่ตรงนี้มันก็จะ ระยะห่างค่อนข้างเยอะ เวลาปั่น แต่ถ้าหงายลง ก็โอเคครับ
ความรู้สึกเมื่อใช้งานจริง ตัวนี้ใช้งานได้ปีกว่าๆ แล้วก็ยังรู้สึกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ ดียังรู้สึกว่าใช้บ่อยกว่าบางแบรนด์ที่แพงกว่ามากๆ เพราะรูระบายอากาศตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ อากาศค่อนข้างร้อน รูพวกนี้ช่วยได้มากๆเลยครับ สรุปสั้นๆ คือหมวกกันน็อก VanRysel RoadR500 จาก Decathlon ตัวนี้ เหมาะสำหรับนักปั่นทุกระดับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่า คุ้มราคา ความปลอดภัยในราคาที่เข้าถึงง่ายๆนะครับ สุดท้ายแล้วฝากกด Like กด Subscribe ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ คราวหน้าจะมารีวิวตัวไหนต่อ มีหลายตัวเลยที่อยากรีวิว ขอบคุณครับ อากาศค่อนข้างร้อนก็เลย